พี่อาร์ม
เอมี่
ยินดีด้วยนะคะ Congratulations
Thank you นั่งก่อนเร็ว
โอเค
ที่เต็มแล้ว
พลอยเอมี่เป็น
เป็นใครฉันไม่สนใจหรอกนะคะพี่อาร์ม พี่จะเลือกมัน หรือเลือกฉัน เอ้าพี่อาร์ม
พลอยจ๋า พี่ก็เลือกพลอยอยู่แล้ว เราเป็นคู่ชีวิตกันนะ
พี่อาร์มหนูอยากพักแล้วอ่ะ
ได้จ้ะไป
อ่าเดี๋ยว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 ก่อนสิครับ บ่าวสาวจะรีบไปไหนครับ
อะไรอีกอ่ะ พิธีก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ พี่อาร์มพี่จ้างพิธีกรนี่มาทำไมเนี่ยน่ารำคาญที่สุดเลย
เอานะพลอย วันนี้วันแต่งงานเรานะ ยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้ม เร็ว ไป
ทำอะไรก็รีบทำ
งั้นเจ้าบ่าวเชิญทางนี้ครับ ส่วนเจ้าสาวฝั่งนี้ครับ งั้นเดี๋ยวรบกวนขอแขกที่เป็นผู้หญิงขึ้นมาบนนี้อีกหนึ่งคนครับ อืมโอเคดีนะ อ่าคุณทางนั้นครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับเชิญครับ
มันนี่
อ๋อตัว แล้วไม่ทราบว่าคุณน่ะเป็นญาติของฝั่งไหนครับ
อ๋อ เป็นคนสนิทของเจ้าบ่าวอะค่ะ
อ่า โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเกมทายใจเจ้าบ่าวกันดีกว่านะครับ ว่าใครจะรู้ใจคุณอาร์มมากกว่ากันระหว่างเจ้าสาวที่เป็นคู่ชีวิต กับคนสนิท
เฮ้ย นี่มันเกมบ้าอะไรอะเปลี่ยนเกมได้ไหม
โอ้ยคุณอย่าคิดมากเลยนะ Enjoy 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 you know <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรนะสนุกสนุก enjoy
ผมจะตั้งคำถามนะครับและให้ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขียนคำตอบลงไป และให้ฝ่ายทั้งเจ้าสาวแล้วก็คนสนิทเนี่ยเป็นคนทายนะครับ เข้าใจไหมครับ
อืม
คำถามแรกง่ายๆเลยครับ เจ้าบ่าว ชอบสีอะไรครับ
เสร็จแล้วครับ
งั้นเชิญฝั่งเจ้าสาวตอบก่อนเลยครับ
สีน้ำเงิน ของขวัญวันเกิดแล้วก็วันครบรอบฉันซื้อเป็นสีน้ำเงินทั้งหมด แล้วพี่อาร์มเนี่ย ก็ชอบมากด้วย
<laughs> สีดำต่างหากเล่า
คำตอบก็คือ สีดำครับผมคุณเอมี่ได้ไปหนึ่งคะแนน
อะไรอ่ะ ทำไมพี่ไม่เคยบอกฉันเลยว่าพี่ชอบสีดำ
พลอยจ๋ามันก็โทนเข้มๆเหมือนกันนั่นแหละ คล้ายๆคล้ายๆกัน
อ่าคุณครับใจเย็นก่อนนะครับนี่แค่คำถามแรกเท่านั้นแหละครับ โอเคงั้นคำถามต่อไปก็คือ เจ้าบ่าวมีแฟนเก่ากี่คนครับ
มึงถามคำถามอะไรเนี่ยมันใช่คำถามไหมฮะ
โอ้ยคุณคนเราอ่ะมันก็ต้องมีอดีตกันเท่านั้นแหละ นี่สนุกสนุกหน้าคุณไม่ต้องซีเรียส โอเคงั้นเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเขียนคำตอบเลยนะครับ
ข้อเนี้ยฉันไม่ขอตอบแล้วกันนะเพราะว่าฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเขาเนี่ย จะมีแฟนเก่ากี่คน
เสร็จแล้วครับ
อ่า เชิญทางฝั่งคุณเอมี่ตอบได้เลยครับ
สี่คนค่ะ
คำตอบก็คือ สี่คนครับผมโอ้โหคุณเอมี่คุณเอมี่เนี่ยแม่นเหมือนมีตาทิพย์เลยนะครับ สองต่อศูนย์ คำถามต่อไปเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเนี่ยเป็นฝ่ายทายบ้างนะครับ ว่าทั้งสองคนเนี่ย เกลียดอะไรมากที่สุด
ฉันเริ่มก่อน
เออ สิ่งที่พลอยเกลียด
อืม
ที่สุด
อืม เสร็จละ ทายสิทายให้ถูกด้วยนะคะ
พลอย พลอยเกลียดคนโกหกครับ
ผิด ฉันเกลียดมัน
พลอยทำไมถึงทำแบบนี้
ทำไมอะ ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหม ว่าห้ามเชิญเพื่อนผู้หญิงมาแต่พี่ก็ยังเชิญนางนี่มา
พลอย พลอยก็ดูงานแต่งเราสิไม่มีญาติฝั่งพี่สักคน ถ้าพี่ไม่แอบเชิญเอมี่มา พี่ก็เป็นเจ้าบ่าวไร้ญาติเลยนะ
แล้วยังไงอะ มันสำคัญยังไงหรอ ถึงได้มาทำตัวสนิทสนมกับพี่ต่อหน้าฉัน ผู้หญิงบนโลกใบเนี้ย พี่สนิทสนมกับฉันได้แค่คนเดียว
พลอยทำอะไรอะพลอย
อยู่เริ่มก่อนเองนะ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเอมี่หยุดหยุดก่อน
ไม่นะมา
เดี๋ยว
มา
หยุด
มาดิวะ
เออถ้าอย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมึงกลับมาก่อน
มา
เดี๋ยวเฮ้ยหยุดหยุด พอพอได้แล้ว พังหมดแล้วเห็นไหม พลอย นี่ใช่ไหมที่พลอยต้องการอ่ะ
ฉันไม่ผิด หนึ่งนี่นะคะที่มันผิด
พี่อาร์มเนี่ยเหรอคู่ชีวิตพี่ ที่พี่เลือกให้มาเป็นแม่ของลูกพี่อะ ถามจริงเหอะ ประสาทแบบเนี้ยอยู่ด้วยไปนานๆไม่ประสาทแดกตามกันไปเลยเหรอฮะ
นี่นี่แกด่าฉันเหรอฮะอ๋อ ที่แกมาวันเนี้ยแก จะมาแสดงตัวใช่ไหมว่ารู้ใจผัวชาวบ้านแล้วก็หวังจะเคลมใช่ไหมล่ะ หน้าด้าน
พอ พลอยเงียบแล้วก็ฟังพี่บ้างนะ เอมมี่เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่ พลอยอะเลิกงี่เง่าแล้วก็เลิกคิดอกุศลได้ละ
น้องสาวเหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นน้องพี่อะ
พอเลยพลอย นี่ พลอยเลิกงี่เง่าอะไรแบบนี้สักทีนะ นี่แค่พี่เข้าใกล้ผู้หญิงเนี่ยพลอยก็วีนแตกแล้ว หึงได้แม้กระทั่งหมาตัวเมีย ทำได้ไงวะ
จริงๆที่ฉันมาวันเนี้ย ฉันกะจะมาแสดงความยินดีกับพี่ที่พี่ได้คู่ชีวิตที่ดี แต่ฉันว่า ฉันต้องคิดใหม่แล้วล่ะ ถ้าขืนพี่ยังอยู่กับมันต่อนะ พี่จะเหมือนอยู่ในนรกที่พี่สร้างขึ้นมาเองนะ
ปากดีนักนะ พี่อาม น้องก็น้องเหอะพี่ไล่มันออกไปจากงานนี่เลยนะงานแต่งของเรามันควรมีแต่เรา
พลอย ตั้งสตินะ โลกเนี้ยไม่ได้หมุนรอบตัวพลอย เอมมี่อยู่กับพี่ตั้งแต่เกิด ถ้าพลอยไม่ให้เกียรติน้องสาวพี่ งั้นเราก็เลิกกัน พี่ทนกับพลอยไม่ไหวแล้ว
ไม่ทนก็ต้องทนเพราะว่าเราแต่งงานกันแล้ว
นี่ อยู่ฟังนะ ถ้ายูยังไม่เปลี่ยนนิสัยชอบบงการคนอื่นแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาทนอยู่ได้หรอก อีกอย่างหนึ่งนะ ยูจะไม่มีใครเอา ไปกันเถอะพี่อาร์ม
ไปเถอะ
เฮ้ยพี่อามกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่อามกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้